สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในระหว่างเดินทางกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้านายกรัฐมนตรีได้ถอดแมสรอบสองซึ่งได้เกี่ยวแว่นหลุดออกอีกครั้งทำให้สื่อมวลชนแซวว่าทำไมวันนี้ทะเลาะกับแว่นตาบ่อย นายกรัฐมนตรีบอกว่ารู้สึกจับตาดูอยู่ทุกอย่างเลยเดินอะไรก็ไม่ได้อะไรหลุดก็ไม่ได้อย่าจุกจิกกับฉันมากเลยเนอะมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ประเด็นทำให้คนรู้สึกว่าแย่มากขอร้องแล้วกันช่วงนี้เป็นช่วงต้องรักษาสถานการณ์ให้ปกติมากสุดขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบเรียบร้อยเพราะอยู่ในขั้นตอนการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ซึ่งเราก็พร้อมและได้ย้ำเตือนกับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้เตรียมเรื่องผลงานต่างๆส่งมอบให้กับรัฐบาลใหม่วันหน้า เมื่อผ่านกระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยใครจะเป็นก็แล้วแต่ก็ทราบกันดีอยู่แล้วซึ่งยังมีอีกหลายขั้นตอนช่วงนี้เราเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่มีเพียงปัญหาเดียวคือการใช้จ่ายงบประมาณใหม่ที่ทำไม่ได้เพราะจะเป็นภาระผูกพันกับรัฐบาลใหม่ซึ่งปัญหาที่เราทำเรื่องอะไรใหม่ๆไม่ได้มากนักเพราะงบประมาณไม่มีและต้องผ่านกกต.อย่างเช่นเรื่องการช่วยค่าไฟที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากเหตุวาตภัยที่จังหวัดพิจิตรซึ่งได้ให้เจ้าหน้าที่ไปทำงานก่อน จะไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วย ส่วนสเปคของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนต่อไปจะเป็นอย่างไรพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่รู้ไม่ทราบอนาคตไม่ทราบแต่ปัจจุบัน ส่วนกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญตีตกพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย และหลายฝ่ายถามหาความรับผิดชอบจากรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่มีปัญหาฝ่ายกฎหมายตอบไปแล้วไม่มีอะไรทั้งสิ้น ส่วนมองอย่างไรกับโฉมหน้าพรรคร่วมรัฐบาลที่กำลังจะจัดตั้งพลเอกประยุทธ์บอกว่า โนคอมเมนต์ ส่วน no problem ด้วยหรือไม่พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ตอบเธอถามอะไรอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ได้หรือไม่ ส่วนผู้สนับสนุนมีหวังจะได้เห็นพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีต่อหรือไม่นั้นหากสูตรจัดตั้งรัฐบาลอื่นไปไม่ได้พลเอกประยุทธ์ตอบกลับคำเดิมว่า โนคอมเมนต์ ส่วนในขณะที่ยังไม่มีรัฐบาลใหม่แต่มีการกดดันทางโซเชียลตั้งม็อบที่หน้ารัฐสภาพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็เป็นเรื่องฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายกฎหมายที่ดำเนินการอยู่แล้วที่จะทำตามหน้าที่และกฎหมายตนไม่จำเป็นต้องสั่งอะไรทุกคนก็เรียนรู้อยู่แล้วกฎหมายก็คือกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็ทำงานของท่าน ส่วนฝ่ายความมั่นคงได้รับรายงานบรรยากาศหรือไม่ว่าจะมีความสุ่มเสี่ยงอะไรในอนาคตพลเอกประยุทธ์ย้ำว่าก็รู้อยู่แล้วแต่ไม่ใช่เปิดเผยไม่ได้เพราะมันยังไม่เกิดถ้ายังไม่เกิดแล้วไปประกาศกันโครมๆก็ขยายความไปบ้านเมืองก็เสียหาย ส่วนในฐานะทหารเก่าจะสู้เพียงเท่านี้หรือมีประตูอื่นพลเอกประยุทธ์ถามกลับว่าสู้อะไรสู้อะไรกับใครก่อนที่สื่อจะบอกว่าในฐานะที่ต้องดูแลบ้านเมืองให้สงบยิ่งขึ้น พลเอกประยุทธ์จึงบอกว่าเป็นเรื่องของประชาธิปไตยกระบวนการประชาธิปไตยเขาเริ่มมาแล้วก็ว่าไปตามนั้นอะไรจะเกิดก็แล้วแต่ให้เป็นเรื่องของอนาคตวันนี้เราตอบเพียงอย่างเดียวคือการเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจนกว่าจะไม่ได้ทำก็เท่านั้นเองมันยากตรงไหนพร้อมย้ำว่าอย่าไปสร้างความขัดแย้งอะไรอีกเลยพอแล้ว ส่วนในฐานะที่เป็นรัฐบาลรักษาการอยากจะพูดอะไรหรือไม่ตรงนี้พลเอกประยุทธ์ระบุว่าไม่อยากอยากเพียงอย่างเดียวคือให้บ้านเมืองสงบจบ ส่วนได้พูดคุยกับพลเอกประวิตรถึงเส้นทางการเมืองในอนาคตหรือไม่นั้นพลเอกประยุทธ์ระบุว่าไม่ได้คุยคุยแต่เรื่องงานที่ได้มอบความรับผิดชอบก็ต้องติดตามก็คุยกันไม่ได้มีปัญหาอะไร พร้อมกับถามสื่อว่าประเทศชาติต้องเดินหน้าอยู่หรือเปล่าช่วงนี้หรือหยุดตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องทำประชาชนต้องได้รับการดูแลหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องทำทุกอย่างเมื่อถึงเวลารัฐบาลใหม่เข้ามาก็ไม่เห็นยากตรงไหนพร้อมขอว่าอย่าไปตั้งประเด็นทุกวันเลยตั้งประเด็นในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมาก็เป็นปัญหาสร้างความตื่นตระหนกพร้อมย้ำว่าเศรษฐกิจของเราก็ยังประคับประคองได้อยู่ดีเพราะเรามีมาตรการรองรับไว้พอสมควรแต่ถ้ามากไปกว่านี้ก็รับไม่ไหวพร้อมขอร้องว่าอย่าสร้างปัญหาอะไรให้มากขึ้นกว่านี้ ตนไม่ได้มีปัญหากับใครอยู่แล้วเคารพกระบวนการประชาธิปไตย ส่วนมีแผนรับมือการขายพันธบัตรจำนวนมากพลเอกประยุทธ์ย้อนถามว่าก็เขาขายจะทำไงเราเตรียมมาตรการไว้ตอนนี้ยังโอเคอยู่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะเป็นเรื่องที่ต่างประเทศมองเข้ามาเราก็ทำให้ดีที่สุดไปบังคับให้เขาซื้อขายไม่ได้มั้งก็อยู่ที่พวกเราจะทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยผ่านไปด้วยดีอย่างไรก็คงเป็นเรื่องความมั่นคงมันก็กลับมาที่เดิมพร้อมยืนยันว่าสถาบันการเงินของเรายังแข็งอยู่ในปัจจุบันแม้จะยังมีความไม่แน่นอนในสถานการณ์ทางการเมืองซึ่งก็แล้วแต่ฉะนั้นถ้าไม่ช่วยทำวันหน้าก็คือปัญหา พร้อมทิ้งท้ายว่าขอให้ช่วยกันลดปัญหาลงหน่อย ทั้งนี้ระหว่างเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงประเด็นการกดดันศาลพลเอกประยุทธ์ส่ายหน้าก่อนระบุว่าไม่เห็นต้องถามเลยทำได้ไหม